ฝังตะกรุดสามดอก ทองเงินนาค ใบห้านิ้วฝังตะกรุดเงินหนึ่งดอก มีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนที่ไม่มีลายตอก รุ่น มนต์พระกาฬปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ใบเก้านิ้วจำนวนการสร้าง เก้าเล่มใบห้านิ้วสร้าง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเล่มศึกษาและสะสมในคลิปได้เลยครับ ก็สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพี่ๆอาจารย์ทุกท่านนะครับวันนี้พบกันอีกครั้งกับผม KC บารมีพุทธสโรนะครับ วันนี้จะศึกษามีดของดีปีลึกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รุ่นมนต์พระกาฬนะครับหนึ่งมีดหนึ่งเล่มจะมีผ้ายันมาด้วยหนึ่งผืนนะครับแบบนี้นะแล้วก็จานสี่มุมนะครับ ปั๊มตา นะปั๊มไว้นะประมาณนี้นะ อ่ะวันนี้เรานำเสนอเป็นใบห้านิ้วกับใบเก้านิ้วนะ จำนวนการสร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเล่มจำนวนการสร้างเก้าเล่มท่านใดมีแบบนี้จะแบ่งปันนะ ทักหาผมได้เลยราคาตรงกันรับไม่จำกัดวงเงินนะครับนะเดี๋ยวเริ่มจากใบห้านิ้วเลย ใบห้านิ้วเนี่ย จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้แหม แหมแปะตังไม่ได้ยกคิ้วนะธรรมดานะ นะ สวยนะถือเป็นว่าอีกรุ่นหนึ่งที่หายากนะเพราะมีรุ่นนี้ไม่มีลายตอกนะครับเป็นการจารอักขระทั้งเล่มเลยนะครับก็ว่าได้นะ และ ใบห้านิ้วเนี่ยจะฝังตะกรุดไว้ที่ด้ามด้วย ตะกรุดเขาจะม้วนๆแล้วก็เจาะรูแล้วฝังไปแล้วตีให้แน่นนะครับ นะประมาณนี้นะ หายากพอสมควรนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มนต์พระกาฬนะครับ นะ ก็ไม่ได้ทำคลิปนานแล้วก็มาทำคลิปบ้างนะครับ นะ นะจะเป็นการจารอักขระยัน จะเป็นการจารอักขระยันทั้งเล่มนะครับเห็นนะครับ นะ ไม่มีลายตอกได้ไงไม่มีลายตอกก็ได้เป็นการจารอักขระทั้งเล่มนะครับนะ นะ ผมเคยทำคลิปรุ่นนี้ไปแล้วและนี่ได้มาใหม่ก็เลยว่าทำคลิปอีกรอบหนึ่งนะ นะ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นการจารอักขระพุทธซ้อนแล้วก็จารนะคาถาต่างๆไว้นะ เป็นการจารทั้งเล่มนะครับไม่ได้เป็นการตอกเลยนะ นะ หนึ่งเล่มจะมาพร้อมพยัญชนะครับใบห้านิ้วจะตอก ที่โคนมีดจะตอกคำว่ามนต์พระกาฬนะครับมนต์พระกาฬนะ มนต์พระกาฬจะเป็นตัวตอกนะครับตอกคำว่ามนต์พระกาฬ อีกฝั่งหนึ่งจะตอกรอจุดพอจุดพัดรอจุดพอจุดพัดนะครับ แล้วจะตอกเลขไว้ด้วยนะผมให้ชมก่อน จำนวนการสร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเล่มนะครับ นะ ตอกเลขไว้เลขสามหนึ่งนะครับ เลขสามหนึ่งนะครับนะถือเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่หายากเลย นะ ผมให้พี่ๆอาจารย์รับชมนะหนึ่งผืนจะจะมาพร้อมพยัญเล่มนี้ติดรางวัลที่หนึ่งงานเซ็นทรัลนครสวรรค์ครับ นะ ติดรางวัลที่หนึ่งงานเซ็นทรัลนครสวรรค์นะครับนี่ นะเห็นไหม มันดูเข้มขลังนะเพราะว่ามีดมันไม่ได้มีลายตอกนะมันเป็นการจารอักขระทั้งเล่มนะมองจากมุมนี้จะรู้ที่จะรู้ทันทีเลยว่า มันดูเข้มขลังมากนะ นะท่านใครมีแบบนี้จะแบ่งปันนะทักทายได้เลยนะครับนะ นะเห็นไหมครับ เข้มขลังมากนะ นะ มีดไม่มีลายตอกนะ นะราคาตรงกันรับหมดนะครับใบเก้านิ้วรับทุกเล่มนะครับรับทุกเลขนะ นะ ประมาณนี้นะพี่นะ นะ ประมาณนี้นะครับเนี่ย อ่ะ สวยงาม แล้วมีดนี่ใบนี่กิบกิบเลยนะ นะต่อเลย นะ เดี๋ยวเรามาต่อที่ใบเก้านิ้ว ใบเก้านิ้วเนี่ยเขาก็จะมีพยัญมาให้เหมือนกัน แต่ว่าเขาซีลไปแล้วผมก็เลยไม่ได้แกะออกนะครับนะใบห้านิ้วเป็นพยัญธรรมดานะใบเก้านิ้วจะมีพยัญเนี่ยเขาก็จะจะเขียนอักขระไว้ด้วยนะ นะครับประมาณนี้นะ มันก็จะล้ำลึกกว่าทักนิดนึงนะ ใบเก้านิ้วนะ ใบเก้านิ้ว ยาวรวมด้ามฝักสิบหกนิ้วนะครับโดยประมาณนะ ยาวรวมด้ามฝักสิบหกนิ้วโดยประมาณนะ ใบเก้านิ้วเนี่ยจะฝังตะกรุดสามดอก นะ ตะกรุดทองเงินนาคอย่างที่ผมได้กล่าวไปในไฮไลท์แล้วว่า ทองเงินนาคเนี่ยมันเป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็ทองแดงนะ เอ้ยทองเหลืองแล้วก็ เงินนะครับแล้วก็นาคนะ แต่หน้าน่าจะเป็นนาคเทียมนะแหมเหมือนกันนะครับแหมเป็นสามกษัตริย์ ไอ้แหมเป็นแหมแปะตังธรรมดาไม่ได้ยกคิ้วนะครับนะเขาซีลปิดไว้ก็ถ่ายยากนิดนึงนะมีผ้ายันมาด้วย นะ ฝังตะกรุดสามดอกนะใบเก้านิ้วจำนวนการสร้างเก้าเล่มนะครับจำนวนการสร้างเก้าเล่มนะครับ ใบเก้านิ้ว จะเขียนอักขระบนใบมีดเหมือน ใบห้านิ้วแหละเหมือนกัน คนเขียนคนเดียวกันนะครับนะคนเขียนเป็นศิษย์หลวงพ่อหวันวัดคลองคูณนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ชื่ออะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วนะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ตอกอ่าอ่าจานอักขระฮุดซ้อนไว้นะ อ่าเล่มนี้เป็นสัญญาใจนะว่าผมรับปากพี่ท่านหนึ่งไว้ว่าผมจะหาให้แล้วก็หาให้ได้ แต่มันติดผิดที่ว่ามันเป็นเลขแปดแค่นั้นแหละก็เลยคุยว่าถ้าผมหาเลขอื่นได้ผมขอเลขแปดคืนได้ไหมพี่เขาบอกว่าได้เลยแต่คงจะหาไม่ได้แล้วครับ นะ ใบเก้านิ้วก็จะตอกตัวนี้เป็นรอพอจุดผัดแล้วก็ตอกเลขไว้ตรงนี้เลยเลขแปดนะครับ เลขแปดนะพี่นะ เลขแปดนะพี่นะ นะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะตอกเหมือนกันตอกคำว่ามนต์พระกาฬนะครับ ตอกคำว่ามนต์พระกาฬนะครับนะ ประมาณนี้นะ ผมก็จะให้ชมก่อนว่า มันแตกต่างกับเลขห้ายังไง ไม่แตกต่างนะครับนะ ตรงโคนมีดก็จะตอกคำว่ามนต์พระกาฬเหมือนกันนะ ตอกคำว่ามนต์พระกาฬเหมือนกันนะครับนะ และอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะตอกรอพอจุดพัดนะครับเหมือนกันนะครับตอกรอพอจุดพัดนะครับเห็นไหมครับพี่ ตอกรอพอจุดพัดแต่ใบเก้านิ้วจะตอกเลขไว้ตรงนี้เลยส่วนใบห้านิ้วจะตอกเลขไว้ที่ปลายมีดนะครับ นะ ก็ศึกษาและสะสมไปกับผม KC บารมีพุทธสโลมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน รุ่นมนต์พระกาฬปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะใบห้านิ้วสร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเล่ม ใบเก้านิ้วสร้างเก้าเล่มนะครับใบห้านิ้วฝังตะกรุดหนึ่งดอก ใบเก้านิ้วฝังตะกรุดสามดอกนะครับเห็นไหมครับ นะ สวยงามเข้มขลังมากนะ นะ ก็ท่านใดมีแบบนี้จะแบ่งก็ทักทายได้เลยนะครับ ราคาตรงกันก็เช่นเดิมนะวิ่งชนถึงมือนะรับไม่จำกัดวงเงินนะครับนะแล้วก็วัตถุมงคลที่ได้จากผมไปรับประกันแท้ดูแลให้ตลอดชีพนะครับพี่ๆอยากสนใจรายการไหนก็ทักทายมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ นะ ก่อนจากกันชมกันอีกหนึ่งครั้งนะ มีดที่ไม่มีลายตอกนะ น่าจะเป็นรุ่นเดียวนะที่เป็นการจารอักขระทั้งเล่มเลยนะ นะผมพยายามจับอยู่เพราะว่ามีดมันเงามากนะ มันเลยทำให้แสงมันดูยากนะ นะครับเนี่ย สวยจี๊ดใจมาก สวยขยี้ใจมาก นะ ชมกันชัดๆนะฝากพี่พี่จันทุกท่านกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับนะกันเต็มนะพี่นะ กันเต็มนะครับนี่ กันเต็มหมดสองสองอันนะกันเต็มหมดนะกันเดิมนะครับ นะ อ่ะดูฝั่งนี้มั่งกันเต็มเหมือนกันนะในกันไม่ได้ฝังตะกรุดแล้วเพราะว่าฝังตะกรุดไว้แล้วที่ด้ามนะครับ นะ แจ่มจัดเลยนะครับแจ่มจัดแจ่มจันนะครับ นะ ก็ฝากรับชมขอให้คลิปนี้ลั่นปังๆด้วยนะครับนะ นะ ศุกร์เสาร์ยังไลฟ์สดอยู่นะครับศุกร์เสาร์ยังไลฟ์สดอยู่นะครับนะแล้วก็เดี๋ยวต้องขอตัวไปหาวัตถุมงคลมาเพิ่มเติมนะ นะ ยังไงคลิปนี้ผม KC บารมีพุทธสโลลาไปก่อนนะครับ กับมีดหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนรุ่นมนต์พระกาฬปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ใบเก้านิ้วจำนวนการสร้างเก้าเล่มใบห้านิ้วจำนวนการสร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเล่ม นะครับ นะ หายากพอสมควรนะหายากพอสมควรนะจ๊ะ นะเผื่อท่านใดจะจะแบ่งปันน้องเผื่อจะแบ่งปันน้องนะให้มาเก็บไว้เล่มหนึ่ง ก็เผื่อพี่ๆท่านใดจะแบ่งปันน้องไว้ก็เดี๋ยวน้องให้ชมอีกครั้งนะครับนะ มนต์พระกาฬปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ ใบเก้านิ้วจำนวนการสร้างเก้าเล่มใบห้านิ้วจำนวนการสร้างหนึ่งร้อยสิบเก้าเล่มนะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเล่มนะครับ นะ สวยงามมากนะ ชอบมากเลย นะมันดูเป็นงาน handmade มาก นะ ก็ ชอบความสวยนะชอบความสวยความคลาสสิกของการจารอัขระบนใบมีดนะพี่นะ นะและชอบที่ฝังตะกรุดไว้ที่ด้ามด้วยนะครับนะ ประมาณนี้นะพี่นะ นะ กิบเก็บเลยกิบเก็บเลย นะครับ ก็ท่านใด มีจะแบ่งปันน้องก็ทักได้นะครับยังไงคลิปนี้ KC บารมีพุทธสโลลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะ ก่อนจากกันเลขแปดกับสามสิบเอ็ดนะครับเลขแปดกับสามสิบเอ็ดนะครับแม่ เห็นแล้วถูกใจจริงๆนะครับ เลขแปดกับสามสิบเอ็ดนะครับ นะ นะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าผมชอบเก็บเลขแปดนะ มีกำลังก็เก็บไม่มีกำลังก็ต้องปล่อยออกนะครับนะยังไงก็เล่มนี้เล่มใหญ่แปดเล่มเลขแปด เก้านิ้วนี้ก็ปิดไปให้ผู้มากบารมีแล้วยังไงคลิปนี้ KC บารมีพุทธสโลลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ